เฮ้ยสวัสดี ผมเจ้าเดิมอาลี วันนี้เราไปเที่ยวฉะเชิงเทรากันนะครับ จะนั่งรถเมล์ รถทัวร์รถตู้ก็เอารถไปเองดูธรรมดาอยู่ไม่เอาอะอย่างนี้ดีกว่าเดินทางโดย รถไฟ เราก่อนเดี๋ยวผมพาไปเที่ยว ไหน
โปรดลงสถานีหัววังสิ่งของทุกสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัว
ได้เวลาแล้วครับ เราจะได้อยู่รถมารอแล้ว
มานำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ รถจะเทียบชานชาลาที่3ชานเมือง3 7
เราขอเล็งที่นั่งหมด หายไปแล้ว
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do.
ถึงแล้วครับ ไม่ใช้ได้ ใช้ได้อยู่เดี๋ยวเราไปเมืองไหนกันเนี่ย ต้องนั่งรถต่อไป อันนี้ นี่ ตอนนี้ถึงสถานีฉะเชิงเทราก็ใช้เวลาเดินทางไปไม่ถึงชั่วโมง ไม่ถึงชั่วโมงดีเลยประมาณสัก50-55 นาที <laughs> ไว้ก็เอารถมาเองอีก เดี๋ยววันหลังว่าเราเดินมาดีกว่าไม่รู้จะถึงตอนไหนนะ ครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ ตลาดร้อยปีบ้านใหม่ มาต่อดูนะ มีสองแถวอยู่ใกล้ๆ ใกล้ไหนคะอ๋อตรงนี้ไม่มีมันไกลกว่าอีกนิดนึงนะ แป๊บนึงครับ นั่ง เดินขึ้นมาข้างหน้านิดนึง มีรถสองแถวสีขาวตรงไปตลาดบ้านใหม่ ไปตลาดเก่าชื่อบ้านใหม่ ดีฮะ สองแถวมาแล้ว พาเดินไปป้ายอยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็คือ ตลาดบ้านใหม่เมื่อก่อนจะเป็นชุมชนของคนจีนนะครับคนจีนโบราณ พวกอาม่าอากงเนี้ย มาอยู่ที่นี่ สินค้าเต็มเลย
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong.
โอ้ว้าวเกสรดอกลำเจียก
โบราณค่ะไส้หนูหมูแนมเกสรลำเจียกจ้า ตลาดบ้านใหม่ยินดีต้อนรับนะคะชิมก่อนได้ค่ะ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นวิธีการทำขนมเกสรลำเจียกค่ะ
ครับผม
ค่ะไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะพอแป้งสุกก็จะร่อนเองเดี๋ยวป้าวันทำค่ะขนมเกสรลำเจียกนะคะ ตัวนี้จะเป็นแป้งข้าวเหนียวผสมกับน้ำอัญชันค่ะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนละอองของดอกลำเจียกค่ะ ส่วนเหลืองเป็นเหมือนเกสรด้านในเขายังไม่บานนะคะ ถ้าแป้งสุกสังเกตได้เขาจะร่อนเองน้ำมันเราไม่ต้องใช้เลยค่ะ ตัวไส้เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ ลำเจียกออกดอกก็จะตั้งจันขึ้นมาแบบนี้ก่อนส่วนที่เหลือนะเขาจะแตกเป็นฝอยและส่งกลิ่นหอมมาก เป็นขนมในพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่2ด้วยนะคะ ลำเจียกชื่อขนมนึกโฉมโฉมหอมโชยโชยไกลกลิ่นดิ้นแดโดยโหยให้หาบุกหงางามค่ะ เป็นพระราชนิพนธ์รัชกาลที่2ค่ะ ที่ท่านกล่าวถึงขนมตัวนี้เอาไว้นะคะ ลูกค้าชิมได้นะคะ ลองชิมกันดูได้เลยค่ะ
ครับกล่องละเท่าไหร่ครับ
กล่องละ35 บาทค่ะ ที่นี่ที่เดียวในแปดริ้วเลยนะคะขนมตัวนี้จากตลาดบ้านใหม่ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับ
ลองชิมกันดูได้ค่ะ
ขอลองชิมดู
ตรงนี้ไม่มีสีผสมอาหารไม่มีสารกันบูดด้วยค่ะ
นะครับ
เป็นภูมิปัญญาคนไทยโบราณที่ให้ลูกหลานอย่างเรายังได้เห็นกันอยู่นะคะ อร่อยมากค่ะ เป็นขนมโบราณจ้ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งลูกเป็นสัมปนี
อ่ะชิมกัน
สัมปนีลักษณะก็จะคล้ายๆขนมผิงค่ะ
มา
ลองได้ค่ะเนี่ยค่ะหนูอันนี้สัมปนี ลักษณะเขาจะคล้ายขนมผิง
เนี่ยที่แม่อยาก
หนังเรื่องนายยิ้มมะยมหวานเมื่อที่ผ่านมา
อันนี้คือข้าวตู
อันนี้แม่ของ แอดคาราบาวทำขนมสัมปนีขายนะคะ แล้วก็จะเป็นข้าวตู ที่เพลงกีตาร์ของแม่
อืม
นี่อันนี้ลองชิมดูอันนี้จะเป็นข้าวตูแต่ว่าเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่
อันนี้ข้าวตูที่โพนี่ไปกิน
ข้าวตูอ๋อ
ค่ะขนมของเรานี่ทั้งได้ถวายงานด้วยนะคะ
ไอ้ขอจะซื้อไปชิมนั่งดูชิมให้มันอย่านะครับ
จะลองทำขนมเค้กลำเจียกชื่อขนมนึกโฉมโฉมหอมโชยโชยไกลกลิ่นดิ้นแดโดยโหยให้หาบุกหงางาม
อันนี้จะรู้สึกพลาดไม่ได้นะครับเกสรลำเจียก
เจ๊อรัญญาไข่ระเบิดนะครับเอาแวะชิมไข่ระเบิดในตำนานต้องเจ๊อรัญญาไข่ระเบิด
จับตัวนี้ค่ะ
ครับที่ป้า
ไม่ต้องกลัวนะลูกไม่ต้อง
ท่องให้ฟังเมื่อกี้นะครับ
ลงไปใกล้ๆลงใกล้ๆ
และรวมไปถึงไข่ระเบิดไข่
อยู่ในพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่สอง
โอเควางกันวางได้ค่ะใส่ตัวหยิบไส้มาหยิบไส้ขึ้นมา
สมเด็จพระเทพท่านพระองค์ท่านก็เคย
ตรงริมๆ
มาทอดพระเนตร
แล้ว ค่อยๆม้วนเข้าไปกดไว้ ม้วนเลย
ครับพระบรมฉายาลักษณ์พระองค์
เร็วๆนะคะเดี๋ยวร้อนนะลูกเดี๋ยวหาตัว <laughs> ถ้าช้าจะร้อน เจ๊ค่ะหยิบมาใกล้ๆเราร้านตะวันค่ะขนมไทยโบราณตลาดบ้านใหม่นะคะ
ร้านป้าวานนะครับ เดี๋ยวเราก็ขอขอบคุณป้าวานไว้ก่อนด้วยเนาะ นำเสนอให้เรา present
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ตลาดใหม่ร้อยปีพลาดร้านนี้ไม่ได้เดี๋ยวผม
สัมปนีอ่ะถาดบนสีฟ้าเล็กๆตัวเนี้ยค่ะเป็นขนมสัมปนีไปถวายงานพระเทศท่านโปรดมากขอกลับบ้านสวนจิตรลดาเลยนะคะมันเป็นขนมที่กัดแล้วเหมือนละลายในปากน้ำกินได้ น่ากินมากใช่ไหมตรงนี้ไม่มีสีผสมอาหารไม่มีสารกันบูดสีชมพูทำจากน้ำหวานเฮลูบอยนะคะส่วนสีฟ้าทำมาจากน้ำอัญชันค่ะ
ครับ
ฝากขนมไทยไว้ในใจด้วยนะคะ
ครับ
ร้านป้าวานตลาดบ้านใหม่ค่ะ
ครับขอบคุณป้าวานด้วยครับขอบคุณครับ
มีอะไรสอบถามได้ตามเบอร์โทรนะคะเพจตลาดบ้านใหม่แปดริ้วค่ะขนมไทยโบราณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ชิมเฮียหอเจี๊ยะจริงๆ6 บาทเท่านั้นทำใหม่สด ซื้อไม่ซื้อลองก่อนได้
ครับ
ชิมก่อนได้นะครับ
ในนี้คนขายอัธยาศัยดีนะยังไงก็เขาแนะนำให้ชิมแต่เราก็ไม่กล้าชิมครับ
แต่ปกติดิฉันอ่ะไม่ใช่ ปกติ
นี่ไงมานี่ไม่เจอลุงเหมือนมาไม่ถึงเนาะ เดี๋ยวอย่างนี้แล้วกัน ผมขออนุญาตถ่ายรูปกับลุงนาจันหนวดเขี้ยวเราก่อนนะ ขนมกง กำลังเป็นขนมเอาต้องทอดนะครับเคลือบน้ำตาล อธิบาย
ชอบกลับมาเพิ่มได้นะคะ
ไม่เอาแบบไม้อ่ะลองกินดูอ่ะ
ไม้เดียว5 บาทเลยจ้า จากไม้เดียว5 บาทเลยอันนั้น
มันเป็นเชื่อมนะ
จ้าสามรสอร่อยจ้ะ
อ๋อเชื่อมเอาลองชิมดู มะม่วงหาวมะนาวโห อันนี้เป็นแบบเชื่อม นะครับ
ชอบแล้วค่อยซื้ออันนี้ก็ได้ซื้อไม้เดียวก่อนค่ะ
น้ำ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีน้ำ นะครับ เห็นน้ำหวานนี่
ขวดเดียว20
มีประโยชน์
ถุงค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สิ อยากกินไอ้นี่อยู่หลายวันละ นี่มาเจอ กะโลจี หนึ่งกล่องนะครับ กล่องละ20 บาท ร้อน ใส่ด้วย
กินเลยเนาะ
ขออนุญาตจ่ายตังค์นะครับ ครับขอบคุณนะครับ เดินนอกตลาดนิดนึงฮะนอกเส้นทาง ปกติคนนอกลู่นอกทาง ให้มาอยู่ไม่ได้ ออกจากตลาดบ้านใหม่มา ไปต่อสิ ขึ้นสองแถวต่อไปบขส.ขนส่งกัน บายบายจากคุณตลาดเดี๋ยวมีโอกาสมาเยือนใหม่ ครับ แล้วเราก็อยู่ที่ ขนส่ง ฉะเชิงเทรา เรารถตู้กลับ เดี๋ยวลงไป ผมขึ้นรถตู้เพราะต้องไปลงที่มีนบุรี นะไม่ได้ขึ้น รถเมล์ไปแต่ขามารถไฟแล้วขากลับขอกลับรถตู้แล้วกันนั่งสบายนิดนึง นะเดี๋ยวก็ จะสรุปทริปนี้ให้ฟังว่าค่าใช้จ่ายกันเท่าไหร่ กลับบ้านแล้ว รู้สึกคิดถึงบ้าน มาตั้งนานแล้ว หลายชั่วโมง เรารอ ดูเวลาว่า ใช้เวลากี่นาทีฮะกับ การนั่งรถเข้ากรุงเทพ ครับ มาชิมกันเนี่ยไอ้พวกเนี้ยที่ซื้อมาเมื่อกี้ครับพร้อมกับสรุปทริปค่าใช้จ่าย เดินทางทั้งหมดนะ อันแรกที่ซื้อมาสามอย่างเนี้ย สองอย่าง อันนี้ก็คือสัมปันนี ข้าวตูแล้วก็เกสรลำเจียกมีประวัติน่าฟังอย่างเงี้ย ชิมอันนี้ก่อนแล้วกัน สัมปันนี จะเป็นจะออกร่วนๆฮะ ก็ คล้ายๆขนมผิง แต่จะมีกลิ่นหอมของควันเทียน ล้างปากก่อน อันนี้กล่องละ35เนี่ย35 บาทอันนี้35 3อย่างเนี้ย100 เดียวเอง ข้าวตู นี่ไง ข้าวฟูร้านนี้แป้งนุ่มนะ ไม่ใช่แป้งที่ข้าวที่จะ ละเอียดนะจะปั่นนะไม่ได้ตำมันจะเหมือน ร้านอื่นเขาทำ หวานน้อย ได้รสชาติของมะพร้าวอ่อน เกสรลำเจียก เกสรลำเจียกครับ มีไส้ด้วย แป้งด้วย รสชาติแปลกเลยไม่มีให้เรากิน อันนี้ก็ร้อยจี อันนี้20ออกแป้งทอดนะครับ ด้านในก็จะมีถั่ว งาน้ำตาล ของในแป้งทอดนี่อันนี้อยากกิน ขนม ดอกสโน ขนมดอกสโนมีดอกสโนมีมะพร้าวอ่อน อ่อน อ่อนมะพร้าวเนี่ยอ่อนโคตรอ่อนเลย ก็เติมน้ำตาลลงไป ชิมครับ ชิม นี่คือการกินนะฮะแต่การกินนี่จะหนักกว่านี้ฮะคำเดียวเลย ก็เหมือนกินดอกไม้ใส่มะพร้าวอะเติมน้ำตาลหน่อย อันนี้30 บาท อันนี้50รวมแล้วเนี่ยอันนี้150ก็ก่อนไปขึ้นรถไฟไปก็10 บาทค่ารถไฟ10 บาทแล้วก็ขึ้นต่อด้วยรถ2แถวอีก10 บาท ก็เป็น20นะครับ แล้วก็จะเริ่มซื้อของเนี่ยอันนี้อีก150จาก20กับ150เป็น170นะแล้วก็นั่งรถตู้กลับมาอีก2แถวครั้งนึง170 180กับค่า2แถวขากลับเราขึ้นรถตู้มา อีก45 บาท170บวก45โอ้โหนิ้วไม่พอด้วยยิ่งโง่ๆอยู่ ต้องกินปลาเยอะแล้วมั้ง ช่วยดูกันเยอะๆนะเดี๋ยวมีตังค์ซื้อปลา170กับ45 บาทครับก็135 บาท แล้วก็รวม ค่ารถเมล์ เฮ้ยไม่ใช่170 108 109 200 115 บาทรวมค่ารถเมล์ก็ประมาณ100 220 200อ่ะไม่เกิน250ต่อคนไปเที่ยวครั้งนึง250เอง นะเตรียมตังค์ไว้300 400คุณไปได้แล้วกลับมาได้เลยส่วน ผมวันนี้ขอก็จัดการไอ้พวกนี้ต่อแล้วกันนะ ติดตามนี้ต่อแล้วกัน จากกันไป สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า